นายชวนเชือดนิ่มๆเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์การตั้งพรรคใหม่แล้วก็มานำสสจากประชาธิปัตย์ไปอยู่เย้ยนะครับบอกว่าไอ้ที่ออกไปแล้วไม่รู้จะได้เป็นรัฐมนตรีไหม นอกจากนั้นนายชวนนะครับก็ยังพูดถึงเรื่องภายในพรรคของตัวเองด้วยนะครับภายในพรรคประชาธิปัตย์ก็วุ่นวายอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่าก็มีผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านย้ายไป นะครับอย่างคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เพิ่งออกไปจากประชาธิปัตย์เขียนหนังสือบอกจะไปตามหาความฝันและอุดมการณ์เดียวกันรักประชาธิปัตย์ในการมีกฎระเบียบกฎเกณฑ์ไม่ใช่รักในตัวตึกอาคารและบุคคล นะครับ นายชวนได้ให้สัมภาษณ์นะครับถึงสสหลายสมัย นะครับ ออกจากพรรคประชาธิปัตย์กรณีคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีจริงๆด้วยนะครับคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีหรือว่าดอกเตอร์ไตรรงค์ออกไปจากพรรคเนี่ย เรื่องนี้คุณชวนว่ายังไง นะครับ แกบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนายจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เคยพูดไปแล้ว ว่ามีคนไปตั้งพรรคใหม่แล้วก็ล่าเหยื่อ นะครับนี่แกพูดอย่างเงี้ยแล้วก็ล่าเหยื่อ นะ แล้วก็บอกโอ้ยขอโทษครับนะพอแกบอกล่าเหยื่อแล้วก็บอกขอโทษครับล่าเพื่อนๆในพรรคนะล่าเพื่อนๆในพรรคไม่ใช่ล่าเหยื่อมีคนมาบอกผมว่า คนที่ออกไปเนี่ย แล้วมาชวนให้ออกจากพรรคบางคนก็ออกบางคนก็ไม่ออกก็ต้องรอดูต่อไปครับเพราะยังมีเวลา ว่าจะออกไปแล้วเข้ามาเพิ่มกี่คน ถามต่อไปว่าการที่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ออกจากพรรคหลายคนมีความกังวลหรือไม่ว่าจะกระทบกับพรรคได้นายชวนบอกว่าตนนี้ไม่อยากให้ใครออกแต่ละคนก็มีศักยภาพทั้งนั้นใครที่มาลาตนเนี่ยตนก็เตือนเขาว่าอย่าลาออกเลยเพราะใครออกจากพรรค เท่าที่ดูเนี่ยมักจะมีปัญหาภายหลังกันทั้งนั้นแหละครับพอออกไปแล้วเนี่ยฉะนั้นช่วงวิกฤตพรรคที่มีปัญหา นะไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนะซึ่งก็ต้องยอมรับปัจจุบันพรรคไม่โดดเด่นมากนัก ซึ่งจะเป็นการวัดคนเหมือนกันว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงเป็นธรรมชาติครับของการวัดความหนักแน่นความมั่นคงเหมือนกันแต่เราก็ไม่สามารถจะไปห้ามเขาเขาได้ นายชวนย้ำว่าทุกคนเนี่ยที่มาบอกกล่าวผมผมก็บอกกับทุกคนว่าไม่อยากให้ออกเพราะว่าพรรคถือว่าทุกคนมีคุณภาพที่ออกไปส่วนใหญ่ได้เป็นรัฐมนตรีของพรรคนะ นะครับที่ออกไปส่วนใหญ่ได้เป็นรัฐมนตรีของพรรคนะเมื่อไปอยู่พรรคอื่นผมไม่แน่ใจนะ นะครับคือหมายความว่าคนที่อยู่เดิมเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีของพรรคกันทั้งนั้นแล้วก็ออกนะครับแต่ถ้าเกิดไปอยู่พรรคอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือไม่ นะครับซึ่งถ้าพูดอย่างนี้มีดอกเตอร์ไตรรงค์ มีคุณกรณ์จติกาวานิชนี่ก็อยู่ในข่ายนะครับ ที่เคยเป็นรัฐมนตรีของพรรคนะครับออกไปไม่รู้จะได้เป็นไหมซึ่งคนเหล่านี้พรรคถือว่ามีศักยภาพพอออกไปพรรคก็สูญเสียคนที่มีศักยภาพไปแต่เรื่องความหนักแน่นของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปแล้วแต่ละคนจะ ร่วมเป็นร่วมตายกับพรรคในยามรุ่งเรืองในยามตกต่ำอย่างไร ก็ตามกันไป ผมเสียดายทุกคนที่ออกไปนะครับถามถึงหากมีสมาชิกพรรคออกไปอีกก็มองว่าส่งผลกระทบกับประชาธิปัตย์อย่างไรนายชวนบอกว่าแน่นอนว่าต้องกระทบครับ ใครจะบอกว่าไม่กระทบนั้นไม่จริงแต่การหาคนมาร่วมกับพรรคการเมืองเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ การที่ได้คนมามีความมั่นคงมั่นมีความมั่นคงบางทีก็ไปทาบทามคนที่ คนอื่นมาเนี่ยก็จะมีการถามว่าให้เท่าไหร่นะครับ ถามตัวเลขอะไรพวกนี้นะฮะดังนั้นการที่จะได้คนที่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินในยุคสมัยนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากเพราะว่า สมัยก่อนเรื่องนี้ไม่มีนะในการที่ไปทาบทามคนการที่ต้องตอบแทนกันแกบอกไม่มีแต่สมัยนี้กลายเป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับพูดง่ายๆคือมันมีค่าตัวแหละจึงต้องย้ำกันเรื่องบ้านเมืองเนี่ยสุจริตอยู่บ่อยๆเพราะไม่อยากให้ปัญหาเรื่องเงินมาเป็นประเด็นที่ครอบงำการเมืองทั้งหมดไม่ใช่เรื่องค่าตัวอยู่เท่าไหร่ตนก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นนะครับ คำพูดแกก็สวยหรู ดูหล่อ นะ มีสไตล์ นะครับ <laughs> สวยหรูดูหล่อมีสไตล์นะครับนี่คือ นายชวนหลีกภัยนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์